อ่ากลับมาเจออีกครั้งกับ แอดคาวาริครับ อืม แบบ เพิ่งสอบ final เสร็จไงเลยแบบ อ้าวในที่สุดเราก็มีเวลากลับมาเล่นแล้ว <laughs> อ่า วันนี้วันอังคารครับ แล้วก็ดันขนมปังย้ายมาวันอังคารแล้วด้วย ก็เลยว่าจะเอา ไปลองสักหน่อย ปั๊บนะฮะ ตัวยิงรัวๆ ยิงรัวๆตอนนี้แมนเอ่อ มักนัดไม่ได้ แมมบ้าไม่ได้ แมวละกันครับ ด่านนี้ต้องใช้สองเชนครับ โอเค อืม คือใช้แต่สองเชนเข้าไว้ฮะ ซับ โอ้ชิปไม่ดีละ เฮ้ย เยอะไปเรื่อยๆ ยิงอีกสี่เซต น่าจะตาย เอ้ยเหลืออีกนิดนึง โอเค ด่านต่อไปอย่าเพิ่งเลยครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวสามเชน ไปเวลไป โอเค part เนื่องจาก part นั้นเรา ติดที่ด่าน เดี๋ยวนะครับผมลืมแล้วเราถึงไหนแล้วอ่า สี่หนึ่งหกนะครับ บอสละ ก็เดี๋ยวจะลองเอา <laughs> ใช่เขาบนก่อน ผมปั่นพระขึ้นสี่ดาวเนี่ย ปั่นไปสี่ตัวแล้วฮะ ได้อาเรียตลอดเลย ไม่รู้เธอจะรักอะไรผมหนักหนานะฮะ แล้วเราก็ หมดพระแล้วด้วย อืม ทำไงฮะ ก็ คราวนี้ก็คงจะต้อง อ้านี่ไงมีหนูแมวอยู่ แต่แมวตันแล้วอ่ะ อุ้ย เป็นไร อ๋อ โทษทีไปกดผิดครับ ขอโทษ ลีออนก็ได้ แล้วก็ขอเปลี่ยนนะครับ เป็นกดสาย โอเค พร้อมเลยบอส เพิ่มเสียงสักเล็กน้อย เอ้ย หัวหน้าบอกฉันแล้วเรื่องเจ้า <laughs> อ้าย ฟุกฟุกมีคนเคาะประตูปะ มีคน และแล้วก๊อตก็เปลี่ยนเป็นมังกรนะฮะ ประเด็นสำคัญมีแค่นี้แหละ เย้ง เจอโป้ด้วย <laughs> โอเค เลออนเคลียร์ทาง แมมบ้ายิงเคลียร์ทางดีกว่า เดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็บอส บอสมังกรมีท่าโจมตีสามท่าฮะ คือโดดทับพ่นไฟ แล้วก็บินโฉบ ซึ่งบินโฉบเนี่ยตัวแรงเลย กับพ่นไฟก็แรงมากเหมือนกัน มาดูกันเลยดีกว่า แล้วมันจะโดดตบ แล้วก็กดกระซายก่อน เพื่อลบโจมตีมันนะฮะ แล้วต่อไปมันจะพ่นไฟครับ แล้วต่อไปจะเป็นท่าที่แรงที่สุดของมัน โฉบ เฮ้ยผมกดเร็วไป ไม่ โอ้โห แมมบ้าเกือบตาย อันตรายครับ ตะกี้กดผิดจังหวะ กดเร็วไป โอเค ได้ก๊อตใหม่มาแล้วเป็นเบลล่าฮะ แต่เราไม่ใช้ เวสเสร็จแล้ว มีแต่แจ เราดวงดันต่อเลยไหมครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเคลียร์ให้จบอีพิกนี้เนาะ ได้เลย งั้นผมเคลียร์แบบไวเลยนะ ตะกี้เวลตันละ งั้นก็ลงคาเวลต่อ ก็มีคนถามว่าหกฮีโร่เกมนี้ทำหกดาวยากไหม ถ้าขยันมันก็ไม่ยากครับ <laughs> ดูดิดองขนมปังไว้เยอะมาก ทำหกดาวจริงๆทำได้นะ ดาวก็ดองไว้ ก็เกมนี้แจกเยอะอย่างกับอะไรดี <laughs> โอเค โอ้โห สามตัว กดก๊อตช่วยเลยครับ เกือบไม่ไหวนะฮะ อันตรายอันตราย เดี๋ยวผมเปลี่ยนรอบหน้าลองเปลี่ยนเป็นก็อดเบลล่าดูนะฮะ เบลล่าคือจะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว ได้เพื่อนใหม่ เดี๋ยวเป็นก็อดเป็นเบลล่านะครับ อ่า ถ้าเกิดมันตีแรงเกินก็น่าจะ ฟิว หาเรื่องคุยไม่ค่อยได้ครับ ไม่ค่อยมีคน inbox มาถามไง มีอะไรก็ถามได้ นี่มันเป็นแบบ เหมือนเป็นรีวิวเรากลับมาเล่นใหม่เพื่อแนะนำผู้เล่นใหม่อะครับ งงไหม คือ จุดประสงค์ของที่ทำ Let's Play Crusader Quest คือแบบอยากให้รู้ว่า จากจุดที่เราเริ่มเล่นใหม่ไปยังโปรเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยนะ มันแป๊บเดียวเองอะ แล้วแบบ สายฟรีก็ทำได้ นี่ไง ใช้เบลล่าปุ๊บก็จบไวเลย ฮีโร่แมมบ้าก็โปรโมทหามาได้ง่ายๆ <laughs> ตัว contract ผมก็ดองไว้เต็ม เต็มคลังไม่ได้ใช้เลยสักตัวเนี่ย เอาตัวเดียวพาตลอดเลย อาจจะยังไม่ขึ้น hard mode เลยยังไม่ค่อยเห็น อะไรชัดเท่าไหร่ ลุยต่อ โอเค กับชีวิตประจำวันในการลงดันนะฮะ ตัวโกเลมไม่โหดเท่าไหร่ครับ แค่เลือดเยอะ ตัวที่เป็นปัญหาอย่างคือต้นไม้เหมือนเดิม ซึ่งก็โดนธนูทีเดียวก็ตาย อ่ะ เพิ่มเบลล่าไปหนึ่งเซต ล่วงกันเป็นแถบ สามเช่น ฟุบ เรียบร้อย ไม่น่าจะนานครับ เบลล่ามันเพิ่ม damage เหมือนเราเกือบเกือบสองเท่านะฮะ เพราะว่า damage ที่เพิ่มมาไม่ไม่คิดเกาะ แรกๆคือจะรู้สึกว่าแรงมาก หลังๆก็รู้สึกแรงมากอยู่ดี <laughs> มันคือมันเอาไว้เหมาะกับทีมที่มันเร่ง damage ได้ แล้วแบบไม่ต้องการตัว heal อย่างพาเวลเนี่ยฮะจบไว แต่ถ้าเกิดเจอด่านหลังๆที่มันยื้อนานๆก็ ต้องหาตัว heal มาด้วยนะครับ อืม โอเค เรียบร้อยครับ บอสน่าจะ อีฟริตโอเค ยิง ยิงไม่ให้ตาย ขออภัยในการใช้คำไม่สุภาพ แต่ตัวนี้ต้องยิงแม่งครับ นี่แน่ ช้ากว่านี้อีกนิดปลิวนะเนี่ย เห็นง่ายๆแบบนั้นทุบชุดเดียวตายนะฮะ มันบ้าบางๆ โอเค ด่านนี้มอน คนสามคน ยากละ อืม คือมันไม่มีเรื่องคุย <laughs> บ่นรอบที่เท่าไหร่แล้ว ไลฟ์กี่รอบเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ไลฟ์ดิ ต้องบอกว่าคลิปกี่คลิปเราก็ยังบ่นเหมือนเดิม จนมีคนบอกคาวลีชอบบ่น ก็มันอยู่เฉยๆไม่ได้ <laughs> แล้วแบบเงียบแล้วมันก็ dead air ใช่ไหม หรือคลิปหน้าอยากให้ลองแบบเงียบๆดูบ้าง ได้ครับทำได้นะ อุ๊ย โกเลมถึก เอา เอาอีกนัด แหม นึกว่าจะไม่ตายอะ เตรียมพร้อม ยิง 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 โอเคครับ เบลล่าสุดยอด แต่เจอบอสเราใช้เบลล่าไม่ได้นะฮะ โอเค ยี่สิบสอง มีอีฟิตด้วยครับ เอาหน้าไว้ อืม ก็ถ้าเกิดจบด่าน สี่สองสี่ ยังไม่ขึ้น Epic ห้าครับ มันจะไปวัน Hard Mode ของตั้งแต่ด่านหนึ่งใหม่ แต่ก็อย่าคิดว่ามันจะง่ายเพราะว่าเป็นด่านหนึ่งแล้วครับ ความยากนี่คนละเรื่องเลย อย่างกับฟ้าเหว ต้องบอกว่าอย่างกับต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว เออ เดี๋ยวเจอโดนได้ตบภาษาไทยเหรอครับ ไม่ใช่ แค่ลิ้นมันติดกัน ลูก ลูกเป็นสามดาวลูกก็ยิงให้มันเข้าหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ ทำแบบแมมด้าไม่ได้หรือไง ว้าว โอ้โห อันตราย ธนูไม่แรงนี่อยู่ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ เสร็จ อืม เออ โอเคครับ เรามาลงดันกันต่อ และด่านนี้ก็สามคน โอเค ยิง ยิง ตรงนี้ดอง skill ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ยิงคนแน่นอน แต่ถ้าบล็อกเริ่มเยอะเราก็ กดสักนิดก็ได้ เพราะว่า ไม่งั้น wave ห้าเราจะมีปัญหาครับ เบลล่าให้เลยหนึ่ง gauge เอาละ ไม่มีบล็อกยิงคนชิบหายแล้วไงครับ ยิง ล่วงไปแล้วหนึ่ง โอ้โห แต่มันล่วงไปเพิ่งล่วงสองตัวแล้ว ยังไงดวนดวน โอ้ย แล้วก็ล่วงไป เอาละครับ ถึงบอสของ episode แล้ว เราจะดูว่าแมมบ้าจะ solo Epic Normal กันได้ไหมฮะ มา level up ด้วย เลย ฟึบ ลุยเลย เราจะให้ลุ้นกันนะครับ ตอนบอส ฟึบ แจกธนูพิษสองดอก นอนอย่างรวดเร็ว เว็บที่สองเอาไปสองดอก เปลิว เว็บที่สามสองดอก เปลิว เว็บที่สี่สองดอก เริ่มนาน แต่ก็ยังตาย เว็บที่ห้าสองดอก เอาละบอสแล้วครับ เหมือนจะไวมาก ในที่สุดมันก็สำเร็จแล้ว หึ โอ้ ดูสิ ดูสิว่าใครมาช้าเนี่ย ขอ ขอแนะนำให้รู้จักราชินีแห่งโลกมืด Sera เธอเป็นอะไร ทำไมเธอถึง เอ้า โอ้โห พลังมหาศาลนี่มันอะไรกันเนี่ย อ่า เจ้าตัวน้อย ใช้พลังนั่นแล้วทำลายล้างโลกให้สิ้นซากสิ เจ้าตัวน้อยเหรอ ใหญ่มนุษย์งี่เง่า ฮะ ฉันคือราชินีแห่งโลกมืด ฉันจะทำตามสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้น นะ ตัวร้ายก็ตายไปนะฮะ บ๊ายบาย แล้วเราก็ต้องสู้กับ Sera นะฮะ เลย เลือดสามหมื่น ตุ่ม โหกันเวท แมมบ้ายิงไม่เข้า จังหวะนี้แหละ ฟุบ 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 โห ยืนแลกกับบอส โอ้ยกันบอสอีกแล้ว แล้วก็โดนพ่นตายฮะ โหดจริงๆ บอสตัวนี้ อย่าได้กลัว รอบหน้าเราจะขนพักพวกมาเพิ่มนะฮะ ทิ้งท้ายอย่างตัวร้ายในหนังเลย ฝากไว้ก่อนเถอะ <laughs> ไม่ฮะ เราจะไม่เราจะไม่ต่อ part ต่อไปนะฮะ เราจะต้องเอาให้ตายใน part นี้ครับ เปลี่ยนแผน full team อาเรียลูก ลีออนมา ไม่ตายให้รู้ไป โจ้ดาบลีออน สับ ไปได้เรื่อยๆ บอสแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราจะเก็บ skill ดาเลียไว้ใช้ตอนที่บอสเปิดโล่นะครับ นี่ไง คิว โหรอดมาได้เฉียด บอสเริ่มมาเล่นจริงจังแล้วครับ กับเลือดจะตายไหมจะตายกันไหมโอเคผ่านได้แล้วฮะ ก็เป็นการเคลียร์ normal mode ได้แล้วนะครับ เย่ แล้วเราก็ได้ Sera กลับมาครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปรอบหน้า จะเป็น hard mode แล้วนะฮะ โดย <laughs> ตอนนี้ part นี้นานแล้วแหละ เพราะว่าเอาให้ผ่าน Dark Sera เฮ้ย ฉากนี้มันอะไรอ่ะ ในที่สุดก็จบลง เราช่วย Sera ได้แล้ว แต่เรายัง หมดยังพลาดโอกาสที่จะฆ่าเจ้าไซโลนิสตัว เสื้อสีฟ้าๆที่มี hood นะฮะ เธอไม่คิดว่า นางจะหาโอกาสครั้งที่สามอีกใช่ไหม อาจจะ อ่า ทุกคนอยู่ที่นี่เลยอ่ะ Sera รู้สึกไงบ้าง อ่ะฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ ขอบคุณที่ถามนะ แล้วก็ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในอันตรายนะ ไม่ นี่ความผิดของฉัน เฮ้ย ไม่ต้องจริงจังมากหรอกนะ ทุกคนปลอดภัยแล้วนะ ก็ เอาเรื่องปัญหาเยนั่นโยนทิ้งไปก่อนเถอะ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอยังปลอดภัยนะ Sera เออมันเป็นเรื่องที่ยาวนะ แต่ว่า ก็ต้องขอบคุณคอริสมะนะฮะ นี่มีบอกรัก อันนี้จะเป็นเรื่อง ก็เหมือนเดิมฮะ คือเป็นในเรื่องวนต่อ ในที่สุดแล้วก็เป็นหัวหน้าแล้วนะครับ เอาละ จบ Epic ห้าแล้วครับ เราก็ได้สิ่งที่เรียกว่า Premium Contract มาด้วยแหละ มาดูสิว่าเราจะได้อะไร หนึ่ง สอง สาม กด ลา และก็แมวอีกแล้ว <laughs> ชีวิตมีอะไรกับแมว ต่อ ดู สองตัวแล้วแมว ถ้ารวมกับที่อาเป็นอาเลียก็สามแล้ว <laughs> จะร้องไห้ โอเค ตัดจบคลิปแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะ จุ๊บๆ